สวัสดีครับ ในช่วงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2548 ภรรยาของผมไปราชการที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย โดยนำนักเรียนไปร่วมกิจกรรม โครงการรอยยิ้มกับเด็กน้อย เพื่อการออกเสียงที่ชัดเจน และสร้างรอยยิ้มที่สดใสของมูลนิธิดวงแก้ว ซึ่งการเดินทางจะต้องเดินทางโดยรถยนต์ประจำทาง ผมเกรงว่าภรรยาและลูกศิษย์จะไม่ได้รับความสะดวกจึงลางานและขับรถไปส่ง พอไปถึงอำเภอเชียงของ มีศิษย์เก่าสมัยที่ผมสอนโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา คือโรงเรียนซีเมนไทยอุปถัมภ์ท่าหลวงอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี เป็นปลัดอำเภออยู่ที่อำเภอเวียงแก่น คือคุณคำรณศรีโพ ความจริงน่าจะเรียกว่าท่านนะ เพราะว่าตอนหลังได้เป็นนายอำเภอ พอทราบว่าผมอยู่ที่อำเภอเชียงของ ก็ขับรถจากอำเภอเวียงแก่นมาหาที่อำเภอเชียงของ พาไปเลี้ยงอาหาร และพาไปรู้จักคนโน้นคนนี้ตามสมควร และให้ข้อเสนอแนะว่าช่วงที่ภรรยาของอาจารย์ประชุม อาจารย์ไม่รู้จะไปไหน ผมแนะนำให้ไปเที่ยวฝั่งลาว เดี๋ยวจะให้คนพาไป และได้แนะนำให้ผมรู้จักกับคุณปั๋นอดีตผู้ใต้บังคับบัญชา เพราะเมื่อก่อนเคยเป็นปลัดอำเภออยู่ที่อำเภอเชียงของ และบอกผมว่าพรุ่งนี้จะให้คุณปั๋นพาไปเที่ยวฝั่งลาว และพาผมไปแนะนำให้รู้จักกับเจ้าหน้าที่ที่ด่านพรมแดนเชียงของรุ่งขึ้น คุณปั๋นก็ได้พาผมนั่งเรือหางยาวข้ามไปยังฝั่งลาวครับ
อยู่ที่ท่าเรือนะครับกำลังจะ ข้ามไปทางฝั่งลาวครับ นี่ครับ เรือก็เป็นเรือหางยาวนะครับ ผม ก็ได้รับความกรุณาจากคุณตันนะครับ
ครับ
คุณปันปันหรือตัน
ฝันครับ
ปันนะคุณปันนะครับ
ครับ ครับ
ครับ ซึ่งสนิทชิดชอบกับ ปลัดคำรนนะครับ
เป็นลูกน้องของปกร
เป็นลูกน้องของปลัดคำรนครับได้พาผมข้ามไปฝั่ง
ครับ
ประเทศลาวครับนะครับ นี่ครับเรือได้ออกแล้วครับกำลังจะข้ามไปทางฝั่งประเทศลาวครับผม เราเรือลำนี้ก็มีกันอยู่5คนครับ เป็นชาวออสเตรเลีย2คนฮอลแลนด์1คนครับ พร้อมทั้งผม แล้วก็คุณตันนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปฝั่งลาวแล้วครับ
สนุกไหมครับ How do you feel about your trip?
Good.
Good.
<laughs> Very nice. I like Thailand.
ครับ เมื่อข้ามมาแล้ว เราจะต้องมาเสีย ค่า เข้าเมืองนะครับ ตรงนี้ครับ คนละเท่าไหร่นะ
70ครับ
คนละ70 บาทนะครับ อ้าวเราต้องมาทำอะไรตรงนี้
ทำใบอีกที
ตรงนี้ทำอะไรครับ
ปั๊มใบ
อ๋อต้องมาปั๊ม
ปั๊มเข้า
อ๋อต้องปั๊มเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ
ครับ นี่ตม
ฮะ
นี่ของตมนั่นของภาษี
อ๋อนันภาษี
ครับ
ตม
เดี๋ยวไว้
ปั๊มผ่านใช่ไหม
นะครับปั๊ม
แต่จะเห็นว่าเป็น ชาวต่างประเทศนะครับมาสนใจมาเที่ยวประเทศลาวเยอะเลยนะครับ นี่ครับมากันมากมายนะครับคงจะมานอนค้างที่นี่นะครับ กับเพื่อนใหม่นะครับชื่ออะไรนะครับ
ซื้อทรายครับ
ทร
สาย
ทราย
ครับ
ายครับอ๋อเป็นทัวร์อยู่ฝั่งประเทศลาวนี่นะครับ
ครับ
เป็นยังไงครับไอ้ฝั่งประเทศลาวนี้รู้สึกระหว่างลาวกับไทยนี่เป็นพี่เป็นน้องกันรักกัน
เป็นพี่เป็นน้องกันครับรักกัน มันง่ายคือว่าพูดภาษาเดียวได้กันนะเข้าใจนิดเดียว
เข้าใจกันเนาะ
ไม่มีความยุ่งยากเลย
ไม่มีเหตุการณ์รุนแรง
ไม่มี สงบดี
ครับไปมาหาสู่กันด้วยความสุขสบาย
ครับซอยเรือกันดีเห็นกันนี่เข้าใจกัน
ไปเรือกันดี โอ้น่า
กินข้าวมาพี่กินปลา
อบอุ่นมากครับฝรั่งมาเยอะเนาะ
มาครับช่วงนี้
ฝรั่งมาเยอะ โอเคครับเดี๋ยวคุณตันเขาจะพาผมไป
ครับครับครับ
ครับ
ครับ
ผมไม่เคยมานี่เนี่ยมาครั้งแรก
ดี
ครับสวัสดีครับ
ไปอีกนะ
นี่ครับนี่สภาพบ้านเมืองที่ข้ามมาจากเชียงของนะครับ
ไปโอ้จะไปตลาด
ตอนนี้ผมอยู่ที่ฝั่งประเทศลาวแล้วนะครับ
ตลาดทั้งหมดก็จะ
How long have you been in Thailand?
Oh, what, 3 weeks.
3 weeks.
Yeah.
Oh, where are you going today?
Luang Prabang.
Luang Prabang.
Slow boat by slow boat.
Where did you stay last night?
Friendship
เมื่อ วานนี่ก็ไป
guest house here.
มันไปจอกหางงัวอยู่กับจบมันจนอย่างพ่อกินเหล้าด้วยหันกับเมาเราไอ้เราเหมารถไป
Here. Okay. ครับ Is this your first time to Laos?
To Lao. Yes.
Yeah.
Oh, my first time too.
Ah.
ก็ได้เหมารถนะครับ เป็นรถเหมานะครับนี่ครับเป็นรถเหมือนรถตุ๊กๆครับ คิดเป็นเงินไทยก็200 บาทครับพาเที่ยวทั่วเลยนะครับราคาเท่าไหร่นะพี่ตัน
54,000
54,000
54,000 กีบ
54,000 กีบคิดเป็นเงินไทย
200
200 บาท ครับผมตกใจบอก54,000นี่ตกใจเลยครับตังค์ไม่พอ <laughs> นี่บริเวณนี้เป็นตลาดนะครับ
ตลาด
ตลาดจีนครับ ก็มีสินค้า เยอะแยะนะครับมาจากเมืองจีนครับเป็นสินค้าจากเมืองจีนครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณ ตรงนี้เขาเรียกตลาดสดนะครับ ตลาดสดของฝั่งลาวนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงของครับตัวตลาดอยู่ในโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ
เนี่ยครับก็มีไก่ย่างปลาดุกย่างเหมือนทางฝั่งเรานะครับเหมือนกันเลยครับ
เอ้ยไม่ค่าสวยเนาะ
นี่ครับ โอ้อาหารการกินก็เหมือนกันนะครับเหมือนบ้านเรานี่เป็นของหวานใช่ไหมครับ ขนมหวานใช่ไหมครับ เจ้าพูดเหนือพูด เอ๊ะพูดภาษาอะไรคะ
ภาษาลาว
ภาษาลาวมีเจ้าด้วยเหรอ โอ้พูดเพราะดี นี่ขนมน่าอร่อยนี่ เหมือนภาษาไทยทางภาคเหนือเลยอ่ะมีเจ้าด้วยอ่ะ เนี่ยครับสินค้าก็มีขายเหมือนฝั่งไทยทั่วๆไปอะครับ ตอนนี้คุณตันมาเจอเพื่อนอีกแล้วครับนี่ครับโอ้ผู้ยิ่งใหญ่จริงๆข้ามมาฝั่งประเทศลาวนี่รู้จักใครไปทั่วเลย คนฝั่งลาวรู้จักเขาทั่วใช่ไหม
คนขี้เหล้านี่
ฮะ ว่าไงนะว่าไงนะ
คนกินเหล้าไปที่ไหนมันก็มีแต่เพื่อนฝูง
มีเพื่อนหลาย
เพื่อนหลาย ครับอันนี้เป็นเพี้ยนะครับนี่ครับเพี้ยครับ
ตัวนั้นเป็นบี
ไหนครับ เพี้ยอันนี้เพี้ยอันนี้ดีเหรอ
ดี
นี่เป็นดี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 อะไรดีหมู
บีงัว
บีงัว
บีงัวสำหรับใส่ลาบใส่สวย
อ๋อใส่ลาบ
อร่อยอร่อย
อ๋อใส่ลาบอันนี้ขายเป็นหิ้วหิ้วอย่างนี้
เป็นติ้ว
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 อ๋อ อ๋อนี่คนขาย ขายดีไหมคะ ขายดีนะ ขายดีขายดี เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อน ชื่อหยางชื่อหยาง
นางอ่อน
ฮะ
นางอ่อน
นางอ่อน
ชื่อนาง
อ๋อชื่อนางอ่อน มาซื้อหยาง
มาซื้อเครื่อง
ลูกควาย เอาไปทำอะไรกินครับเนี่ยเอาไปทำยังไงกิน
แกงกินกับผัก
ฮะ
แกงกับผัก
ไปแกงกับผัก โอ้ครับ
ใช่
ฮะรู้จักกันเหรอ
จ้า
เหรอโอ้แล้วเคยข้ามไปฝั่งไทยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยก็ข้ามไปเที่ยวบ้านคุณตันบ้างสิ นะ
ไปบ่อยไปบ่อย
ขายที่นี่นานยังครับ นานแล้วโอ้ ขายดีเนาะ มาแอบขอมะม่วงเขากินอีกแล้วเนี่ย
นี่ก็คนไทย
ฮะ
คนไทย
คนไทยเหรออ๋อแต่ข้าเนี่ยเห็นบอกว่าไม่มีสารเคมีเลยนะนี่แม่ค้าเขาบอกนะครับ
ใส่แต่พูดธรรมชาติ
ธรรมชาติ ใช้ปุ๋ยธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีฆ่าแมลง นี่ครับนี่เป็นเงินลาวนะครับนี่ครับนี่ครับเงินลาวนี่กี่กีบเนี่ยนี่1,000นี่พันอะไรเนี่ย
1,000 เท่ากับ5 บาท
นี่เหรอ1,000 กีบ เท่ากับกี่บาท
5 บาท
เท่ากับ5 บาท
อันนี้
โอ้
5,000 กีบ
นี่อันนี้เท่าไหร่
5,000 กีบ
อันนี้5,000 กีบ
เท่ากับ20 บาท
เท่ากับ20 บาทโอ้โหนี่ถ้าเอาเงินไทยมาก็ต้องพกมาเยอะเลยนี่เนาะ มาแลกเนาะครับขายดีไหมครับ ขายดีเนาะ ปลา
อันนี้ปลาอ่างน้ำปิ่ง
ปลาล่าวนี่นะ
ปลาตัวเบลอเลย
ของลาวโดยตรงแต่นี่มันเป็นของไทยลื้อ
ไทยลื้อ
แต่ใครใส่ก็ได้
ก็สวยดีเนาะ650 บาท วันหลังก็พกเงินมาเยอะๆคราวหน้ามาจะมาซื้อ วันนี้ไม่ได้พกเงินมาเยอะ เขาก็ไปรับ credit card ซะด้วยมั้งเนี่ย ใช่ไหม มีรับ credit card ไหมครับ Credit card รู้จักไหม ไม่รู้จัก อ๋อคือไม่ต้องจ่ายเงินไง นี่เอา credit card เนี่ย
บ่หับ
บ่หับบ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักโอ้บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่มีสตางค์มา แต่ไม่แพงนะถูก แต่สตางค์ไม่พอเอามาแต่ credit card แล้วที่นี่เขาไม่มีก็เลยซื้อไม่ได้เขาน่าจะเอาเป็นเงินมา มาซื้อสวยดีสวยดี ขอบคุณครับ พูดไทยได้เนาะ
ได้
ได้ฮะ ครับยินดีที่รู้จักสวัสดีครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบุญลบปัญญาสิทธิ์
หันหน้าทางนี้ดีกว่าจะได้เจอแดดหน่อยชื่ออะไรนะครับ
บุญลบปัญญาสิทธิ์
ตำแหน่งเป็นอะไรนะครับตอนนี้
ตำแหน่งก็เป็นคณะ บริหารตลาด
อ๋อเป็นคณะบริหารตลาด ครับ
เราทางเราเรียกก็เทศบาล
อ๋อเป็นเทศบาล ครับดีใจครับได้มาเที่ยวครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงมีโอกาสได้พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ
โอเคโอเคมาท่ามห้าเลยมีเบอร์โทรด้วย
มีเบอร์โทรด้วยแล้วเดี๋ยวจดไว้เลยขอบคุณครับ
เนี่ยที่เขาลักกองคบไปสั่งกัน
เห็นฝั่งไทยนะครับด่านศุลกากรตรงข้ามกันนะครับกับ แม่น้ำโขงตรงนี้ ผมอยู่บนวัดนะครับนี่ครับถ้า ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเข้ามาจะเดินขึ้นมาเลยก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้เดินครับผมนั่งรถขึ้นมาครับเดินไม่ไหวครับเมื่อยครับ วัดนี้สวยงามมากครับ เดี๋ยว ชื่อวัดผมจำไม่ได้เดี๋ยวคุณตันลองบอกนะครับชื่อวัดอะไรนะครับ
จอมเขามณีรัตน์ครับ
อ๋อวัดจอมเขามณีรัตน์นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากครับ <coughs> เนี่ยจะเห็นว่าเปิดเพลงไทยฟังกันอยู่นะครับนี่ครับ นี่นะครับรับสถานีไทยได้นะครับ โอ้นี่ช่างปั้นปูนนะครับเก่งมากเลยครับปั้นได้สวยงามมากครับ คนปั้นนั้นเป็นลูกเหรอ คนนี้เป็นพ่อ โอ้นี่เป็นพ่อของช่างใช่เหรอ
ครับ
พ่อช่างที่ปั้นตะกี้นะโอ้พ่อก็เก่งกว่าลูกกันกะ
สร้างประเภทดอกหลวงเนาะ
กำลังจะกินข้าวล่ะ
ครับ
นี่เข้าตอนเข้าง่ายเข้าแรงนี่
เข้าตอนเข้าสวายกันแม่น
อ๋อ โอ้นาดี อร่อยเนาะถ้าจะล้ำนี่ นั่นแกงหน่อไม้ดีก่อน
แกงหน่อไม้
แล้วนี่อย่างตำเต้ากะ
นี่เต้า
โอ้นี่แกงหน่อไม้ครับ นี่ตำเต้าครับ โอ้
กุ้ง
ถ้าจะจัดล้ำนี่ ไอ้ก็
ทานข้าวนำ
ครับตามสบายครับ
อร่อยนะ
ครับ ไปแล้วครับ
ครับครับ
นี่เขาเรียกยอดอย่างนี้
ยอดช่อฟ้า
ยอดช่อฟ้า โอ้ งามเนาะ ตอนนี้กำลังบูรณะเนาะ กำลังซ่อมแซม ซ้ายมือเป็นธงชาตินะครับ ขวามือเป็นธงศาสนาครับ
ประจำศาสนาพุทธ
ประจำศาสนาพุทธของลาวนะครับ ที่เห็นนี่เป็นเรือใหญ่นะครับ ที่ เรือนี่นะครับ เป็นเรือที่เข้าไปหลวงพระบางนะครับ รู้สึกว่าใช้เวลาเป็นวันนะครับ ครับ กลับมาเรียบร้อยแล้วครับ
ไปคำเดียว
ครับ ไปคำเดียว ขอบคุณนะครับ ไปถ่ายรูปครับ